คำถาม สี่สิบ กว่าคำถามที่คุณต้องเจอแน่ๆเลยในด่านของการสัมภาษณ์งาน สวัสดีค่ะครูเมย์เองนะคะจาก เอฟ เอ็ม ซี พี English ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการไปสัมภาษณ์งาน ไปสัมภาษณ์งานที่ไหนคุณก็ไม่เคยผ่านด่านนี้สักทีเขาถามอะไรมาก็ตอบไม่ถูก นะคะ เมย์แนะนำนะตัวคอร์ส Job Interview at Home ตัว Job Interview at Home เนี่ยเมย์ได้รวบรวมนะคะคำถาม สี่สิบ กว่าคำถามที่คุณต้องเจอแน่ๆเลยในด่านของการสัมภาษณ์งาน คำถามพวกนี้ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะเกี่ยวกับการทำงานของคุณนะคะ เริ่มตั้งแต่ tell me about yourself ก็คือบอกเกี่ยวกับตัวของคุณเอง ในการติวแบบนี้นะ เมย์จะแนะนำวิธีการตอบ เมย์ก็เคยทำการ จ้างคนมาก่อน นะคะ เคยอยู่อีกฝ่ายหนึ่งของคนที่สัมภาษณ์ ดังนั้นเนี่ยในฐานะของเอ่อคนที่เป็นตัวแทนบริษัทเนี่ย เมย์ก็จะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เมย์ต้องการจากคนคนนี้เนี่ย มียังไง และเมย์ต้องการให้เขาแบบเป็นคนแบบไหน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกตอบนะคะคำถามเนี่ยเราจะต้องตอบให้เขาให้มันเข้ากับ สถานการณ์หน่อยนะคะ ไม่ใช่ตอบสิ่งที่เราเอ่อต้องการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสิ่งที่นักเรียนชอบลืมไปเนี่ยก็คือบริษัทต้องการอยากรู้อย่างเดียวว่าคุณจะสามารถนำทักษะและความสามารถของคุณเนี่ยไปช่วยบริษัทยังไง ไม่ใช่ว่าคุณอยากได้เงินจากบริษัทเท่าไหร่นะคะ เรื่องเงินเนี่ยไว้ต่อรองกันทีหลังเมื่อคุณผ่านด่านสัมภาษณ์นะ แต่ตอนนี้เขาอยากดูทักษะคุณก่อนว่าคุณมีความคิดยังไง นี่เป็นหน้าที่ของเมย์นะคะ ที่จะติวว่าโอเคถ้ามาคำถามแนวนี้ คุณจะต้องคิดแบบไหน แล้วก็จะต้องตอบแนวไหน นะคะ ในการที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนที่เขามาสัมภาษณ์เรา นะ ถ้าทักษะของคุณเนี่ย ในการตอบเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ เมย์ก็จะวางโครงสร้างประโยคง่ายๆที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องเก่งภาษามากมาย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เมย์แนะนำว่าการที่คุณสามารถตอบอย่างราบรื่นเนี่ย และโดยใช้คำศัพท์ที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะต้องฝึกภาษาเพิ่มเติมนะคะ การฝึกตอบคำถามสัมภาษณ์งานนะคะ ไม่ใช่เราฝึกแค่คนที่เมืองไทยนะ ขนาดเจ้าของภาษาเองเนี่ย เขายังสื่อสารเป็นภาษาของเขา เขายังต้องฝึกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็คือเป็นทักษะของตัวของมันเองเลย ถ้าคุณเสียสละเวลาตรงนี้นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะสอบสัมภาษณ์งานเนี่ย เหมือนกับการสอบโทอีก เหมือนการสอบข้อสอบเข้าทำงานทั่วๆไปเนี่ย ใส่ใจเวลาตรงนี้ซะหน่อยนะคะ คุณจะ present ตัวเองเป็นที่น่าประทับใจให้กับทางบริษัทมากกว่าคนอื่นเป็นพันเท่าเลย นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาทางด้านนี้และอยากที่จะ พิชิตงาน อยากที่จะสอบสัมภาษณ์ผ่านในงานครั้งต่อไปเนี่ย เมย์แนะนำให้มาฝึกตรงนี้กับเมย์ก่อนที่คุณจะไปสัมภาษณ์งานครั้งต่อไป คุณจะเห็นผลที่แตกต่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคอร์ส Job Interview at Home นะคะ สวัสดีค่ะ